มาดูในเรื่องของการห้ามเผากันบ้างค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้มีการกำชับห้ามเผาในที่โล่งทุกชนิดเป็นระยะเวลา เจ็ดสิบ วันนะคะแต่ยังไม่ได้เริ่มในวันนี้พรุ่งนี้เขาให้ข้อมูลประชาสัมพันธ์กันก่อนโดยจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนเพื่อที่จะลดปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่ค่ะ คณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีการประชุมสรุปสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะโดยสถานการณ์ไฟป่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีจุดความร้อนสะสมทั้งหมด สองร้อยห้าสิบแปด จุดนะคะซึ่งจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีการตั้งเป้าว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะจุดความร้อนจะต้องไม่เกิน เก้าพันห้าร้อยห้าสิบหก จุดโดยอำเภอที่มีจุดความร้อนสูงที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่อำเภอปายเกิดจุดความร้อนเกิดขึ้นทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง จุดค่ะ
ครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้ออกประกาศเรื่องการห้ามเผาในที่โล่งทุกชนิด ยกเว้นพื้นที่ตามแผนบริหารจัดการเชื้อเพลิงเพื่อเป็นการลดผลกระทบจากการเกิดปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยกำหนดให้ทุกพื้นที่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนห้ามเผาในที่โล่งทุกชนิดในช่วง เจ็ดสิบ วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับยกเว้นพื้นที่ตามแผนบริหารจัดการเชื้อเพลิงเพื่อเป็นการป้องกันไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองครับก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องเกษตรกรรวมทั้งชาวบ้านทุกคนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่ที่มีการประกาศเผาในแต่ละจังหวัดนี่อาจจะมีระยะเวลาที่ไม่ไม่เท่ากันแต่ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละกุมภามีนาเมษา
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่